โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ แล้ววันนี้คุณอยู่กับช่อง Feliodas Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ <coughs> จะมารีวิวดันใหม่นะฮะ เป็นดันใหม่ที่มาเมื่อคืนนี้นะครับผม เรามาดูกัน นี่ เป็นดันของเจ้าไทไทเซราทอปนะฮะ ใช่ไหม นะ ไม่น่าผิดนะ มาดูของเทคที่ได้กันฮะ <coughs> เป็น Tek Generator นะ Tek Sleeping Pod นะที่นอน แล้วก็ Tek Boot รองเท้านะฮะ แล้วก็ Long Neck Rifle นะฮะ แล้วก็เป็นถุงมือ Tek นะฮะ นี่คือสิ่งที่ได้นะ โอเค เป็นดันระดับ Medium นะฮะ ของที่พกไปก็เช่นเคยครับ เช่นเคยเลยจริงๆนะฮะ ไป ไม่พูดกันเยอะ ลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเข้ามาในดันละ หน้าตาดันก็จะประมาณนี้นะ ว้าว นี่คือจุดเกิดของเราฮะ ห้องเกิดใหญ่มากนะ ห้องเกิดใหญ่มากจริงๆนะครับผม ทีนี้ อ่า ผมได้เขียนแผนที่เอาไว้นะ นะ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ลงนะฮะ ใช้เป็นการเขียนแผนที่เอานะ แล้วก็เดี๋ยววิ่งตามแผนที่นะฮะ <coughs> ทีนี้ทางที่จะไปนะฮะ ผมจะพาไปทางแรก ทางแรกก็คือทางซ้ายนี้ ไปดูกัน อ๋อ ดูซิตัวอะไรบิน โอเค นี่คือทางแรกที่ไปฮะ เป็นทางแมวกุญแจนะครับผม เกิดมาปุ๊บวิ่งออกซ้ายนะ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดที่เดียวกันไหมนะ แต่ว่าไม่ไม่หมายถึงว่ามันเกิดตรงตรงจุดที่ผมเกิดไหม แต่มันเกิดในห้องนี้แหละ โอเค ก็ ลุยกันเลย ตรงมาเรื่อยๆครับ อืม ติดอะไร หอยทาก อ๋อ เราก็จะมาเจอกับห้องแรกฮะ เป็นห้องของดิลโล่นะ ดิลโล่แบบสโลว์นะฮะ กินยา เข้าไปเลย เปิดมา <coughs> อยู่ไหน นี่ เย้ย หลบๆมันไว้นะ อืม อย่า อย่ามาถุยใส่ อย่ามาถุยใส่ ถอยหลังไปเรื่อยๆครับ มันสโลว์เราแต่ว่ามันก็วิ่งช้าอยู่ดีนะ โอเค อืม มาจากฝั่งโน้นกันใช่ไหม ข้างหลังไม่มีนะ มา หลบครับ หลบ อือหือ โอ้ย โอ้ย กระตุกนะ ตีติดพิษนะฮะ ยาดันนี้เป็นดันพิษแบบ อื้อหือ มหาพิษเลยนะ แต่ละดันในแต่ละห้องเนี่ยค่อนข้างจะเป็นพิษซะส่วนใหญ่ โอเค โดนเข้าให้แล้วไง โอเค มองไม่เห็น โอ้ย อยู่ไหน มองไม่ค่อยจะเห็นเลย โอเค นี่น่าจะเวฟสุดท้ายนะ โอ้ย มันเข้าข้างๆ โอ้ย โอ้ย มันสโลว์เท้าด้วยนะ โอ้ย ไม่มันกดวิ่งไม่ค่อยไปฮะ มันเป็นอะไร อ่ะ น่าจะเหลือตัวสุดท้ายนะ โอเค เรียบร้อย โอ้โห หนักหนาสาหัสนะ โอเค ทางต่อไปฮะ เราจะขึ้นข้างบนนะ <coughs> เป็นตรงนี้นะฮะ จะเป็นทางไปเอาของเทคอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน กล่องนี้นะ ภาพเข้าให้ นี่ เห็นไหม อะไรคือของเทคอีกอย่างวะ โอเค เราจะได้ของเทคกันเรียบร้อยนะฮะ นะ แล้วก็ลุยไปเอากุญแจกันต่อ ออกมานี่ฮะ ตรงมาเลย อืม เลี้ยวขวา เอ๊ะ ติด เอ๊ะ ติด วุ่นวาย โอเค มากุญแจ นี่ได้กุญแจแล้ว อยู่ห้องนี้นะ นี่นะฮะ ห้องกุญแจ โอเค ครับ <coughs> ออกนี่ฮะ เดี๋ยวขวา ทางเดิมนะ นี่ แล้วก็จะเข้าเป็นห้องเกิดเราของเรานะ นี่ห้องข้างหน้านี้เป็นห้องเกิดของเรานะ ทีนี้มันจะไปได้ เอ่อ สองทางนะ ก็คือเราจะลงนี่ นะ ไปเจอกับเจ้าไท ไทเซราทอปนะ เพื่อที่จะไปห้องบอสนะครับผม จริงๆมันมีของเทคอีกอย่างนึงนะ เดี๋ยวไปห้องนี้ นี่ห้องเกิดเรานะ ใหญ่มาก โอเค เมื่อกี้ <coughs> เซิร์ฟมัน restart เองเนาะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมผมก็ไม่ได้กด restart นะ แหม ถูกจังหวะจริงๆนะ แต่ก็ดีนะที่ไม่ได้หลุดจากดันนะครับผม ก็ได้เข้ามาใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้นี่ห้องข้างหน้านี้นะ จะเป็นห้องที่ไป เอ่อ ห้องหมูอะนะ ห้องหมูนะข้างหน้าจะเป็นห้องหมูไปทาง ทางไปเอาห้องเทค เอ้ย ทางไปเอาของเทคนะฮะ ของเทคที่มันเป็นเทคสร้างบ้านนะ ส่วนตรงนี้ นี่ ตรงนี้ นะ จะเป็นทางไปเอาของพรีเมียมนะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ โอเค ทีนี้ของพรีเมียมเราก็ไม่ได้เอานะฮะ ก็ตรงมาห้องนี้ นี่ ทางนี้นะ จะเป็นทาง โอ้โห แล้วก็ มันเหมือนสมุดพับไปนะ ทางนี้นะ เป็นทางไปเอา ไม่ใช่ไปเอาสิ เป็นทางไปห้องบอส โอเค ลุยห้องบอส ก็จะมีทางให้กระโดดอย่างนี้นะ ทีนี้มันมีอีกทางหนึ่งนะที่ผมบอกนะ ที่มันเป็นทาง เอ่อ จากห้องดิโลนะ ลงมาจะเป็นทางห้องของไทรเซราทอปนะ เป็นไทรเซราทอปแบบ อัพอะ <coughs> แบบว่า โตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้เราไปทางนี้นะ ก็ไม่อยากไปเจอเท่าไทยนะ โอเค เด็กแมงปอโดดฮะ ชุดเดียวผ่านนะ ตรงมา อืมนะ เราจะถึงห้องของเจ้า คาโปนะ คาโปชูคัตนะฮะ กับเจ้าซาโก้นะ จระเข้ทั้งสองตัว <coughs> ทีนี้ อ่ะ ลุย ยามยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยังอยู่นะ ลุย เป็นห้องจักรน็อตนะ เราต้องจัดการเจ้าซาโก้ก่อนนะ นี่ โอเค แล้วก็เหลือ เอ้ย จัดการเจ้าคาโปก่อนนะ แล้วก็เหลือซาโก้นะ ไม่งั้นเจ้าจระเข้นี้มันจะเกิดเรื่อยๆเนาะ ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ ผมก็ยังไม่มีนะเจ้าตัวนี้ ขอดูหน่อยสิ อื้อหือ ตัวนี้ตัวเมียนะ เวลสามร้อย โอเค เรียบร้อย เก็บชิปได้นะ โอเคครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องเดียวนะ ที่เป็นห้องทางนี้ ใช่ไหม <coughs> โอเค ข้างหน้านี้นะ จะเป็นห้องบอสนะ กับห้องกุญแจนะ เอ้ย ห้อง ไม่ใช่ห้องกุญแจ ห้องประตูนะ ที่เอากุญแจมาไข เพื่อที่ไปห้องบอสเนาะ ไขประตู โอเค ไปเลย นะ ดันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะ เราต้องไปเอากุญแจเพื่อที่จะมาไขประตูไปห้องบอส จริงๆมันก็ มัน มันก็เป็นอย่างนั้นทุก ทุกดันอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือแบบต้องไขประตู ประตูแบบอยู่หน้าห้องบอสเลยนะ อืม โอเค ใครไม่มี quest weekly นะ เอ้ย ใครมี quest weekly เปิดเลยเฮ้ย ทำไมวันนี้เป็นอะไรเนี่ย มันเปิด เอ้ย ไม่ใช่พูดติดติดขัดขัดเลย โอเค บอสก็เป็นบอสเจ้าตัวนิ่มที่มันกิ้งๆอ่ะนะ ลุยกันเลย ในหุ่นอยู่โน่นนะ โอ้ อื้อหือ เอ๊ะ ไม่โดน ไม่โดน ถอยหลังมาเรื่อยๆฮะ ถอยหลังยิงไปเรื่อยๆ ปาบเขาให้ ปล่อยมัน อยากกิ้งปล่อยมัน ยิงไปเรื่อยๆ อืม เจ๋ย ระหว่างมันกิ้งก็เติมกระสุนไปเรื่อยๆนะฮะ จะได้ประหยัดเวลาเนาะ โอเค เรื่อยๆครับ โอ้ยติด ยา โอ้ยโอ้โหเต็มตัวเลยนะอันนี้ นัดนึงปราบเขาให้ โอเค เรียบร้อย นี่ ได้ element สิบนะ สำหรับ dungeon นี้ก็ไม่ได้เป็นคูณแต่อย่างใดนะครับผม อันนี้ก็บวกกับ quest Weekly Dungeon นะ ก็จะบวกมาอีก ยี่สิบห้า นะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้นะ หางตุ้มนะฮะ อ่า บัก บักเก่ง โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ดันนี้ ง่ายๆนะ เป็นดันผมว่า easy นะ ไม่ใช่ medium นะฮะ ไม่รู้อาจอาจจะเป็น hard สำหรับคนอื่นก็ได้ โอเค เดี๋ยวไปเจอข้างนอกครับ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว dungeon นะ จริงๆผมว่าน่าจะพาไปห้องไทรเซราทอปด้วยนะ ก็ยังไม่มีไทรเซราทอปแบบเรืองแสงด้วยนะ น่าจะพาไปนะฮะ ก็ ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการผ่านด่านนะฮะ แบบง่ายๆนะ แบบเราไม่ต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายนะ ก็เป็นการเจอแบบ สองตัวจบ นะ ก็จะมีทางไปเอาห้องของเทคนะฮะ ของเทคอีกอันหนึ่งที่เป็นเทคสร้างบ้านนะ เราจะเจอหมู แล้วก็ทางแมวของพรีเมียมนะ เราจะเจอสไปโนกับไอตัว ไอ ไอเจ้าตัวเล็กๆนะ ที่มัน เหมือนสไปโนอะ แต่มันเป็นตัวเล็กอะ ชื่ออะไร ดิม ดิมทูดอนอะไรอะไรนะ แต่ก็ ประมาณนี้นะฮะ เจ้าตัวที่เรายังไม่เจอนะ มี ทีนี้ ก็ มีเท่านี้ฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory.